ครับผมนายสาโรจน์ เกตุสาครผู้อำนวยการโรงเรียนอุดมดรุณี เนื่องในวาระดีถีขึ้นปีใหม่ ปี 2567 ที่จะมาถึงในระยะเวลาอันใกล้นี้นะครับ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งของจังหวัดสุโขทัยและโรงเรียนอุดมดรุณีได้โปรดอภิบาลประทานพร ให้กับลูกๆนักเรียนท่านผู้ปกครอง คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนอุดมดรุณีให้ประสบความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สำเร็จตามความมุ่งหวังของทุกๆท่านขอให้ปีใหม่ที่จะมาถึงนี้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกๆคนเป็นปีที่ได้เริ่มทำในสิ่งใหม่ๆที่เจริญก้าวหน้าและก็เป็นสิริมงคลกับทุกท่านต่อไปสวัสดีปีใหม่สำหรับทุกๆท่านครับ ขอให้ทุกๆคนมีความสุข สำหรับปีมะโรงนี้ปี 2567 ที่มาถึงนี้มากๆนะครับ Happy New Year สำหรับทุกคนครับ